สวัสดีครับเอ่อผม ออฟครับจากคลังศรีสัชนาลัยนะครับมาดูอ้อยของตัวเองนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ครั้งที่แล้วไม่ได้ลง YouTube นะครับผ่านมา เกือบประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับที่วัน เขียวแตกต่างครับ เป็นการเขียวที่แตกต่างมากเลย อ้อยฟื้นหมดแล้วครับตอนนี้ใบตั้งเดเลยครับไม่ไม่ได้อะไรนะครับฉีดเอ่อ กิ่งทองผสมไปหน่อยนึงครับ ผสมไปประมาณสองถังก็ หกสิบเอ้ยสี่สิบซีซี ครับ
อืมอันนี้อ้อยตอที่เท่าไหร่ครับ
อ้อยตอที่สามครับ อ้อยตอที่สาม ดูได้เลยครับ อันนี้ใครก็ไม่เห็นก็ที่คนมาเห็นก็มาสั่งใบหยกต่อก็จะพอมาดูอ้อยเนี่ยครับ
เขียวมากเลยนะครับเนี่ยใบตั้งเลยนะครับ
ดูการแตกคอครับนี่ครับ
นะครับ โอ้โห
นี่ครับลำขึ้นมาแล้ว
โอ้โหลำขึ้นแล้วอันนี้กี่
อ้อยตอสามครับปกติอ้อยตอสามนี่จะลำไม่ไม่ไม่ใหญ่มากละ
กี่เดือนครับ อ๋อ
จะต้องแบบค่อยแล้วตอนนี้คือว่าคือ
อันนี้มันเริ่มขึ้นลำแล้วนะครับ
เดี๋ยวพอขึ้นลำเนี่ยมันก็จะใหญ่อ้วนอ้วนขึ้นไปเลย
อืม อืม
เหมือนอ้อยใหม่นะขึ้นมันแตกแบบอ้อยใหม่เลย
อืมโอ้สวยแล้ว
มีกอนี้หนักเลย
ไหนครับโอ้โห
กอนี้เห็นผลแน่นอนครับดู
ไหนครับ
ดูดูโคนลำเลย
โอ้โหดูโคนนะครับ โอ้โห
มีเขียว เขียวเดือนก็กว่านะเดือนกับอีก น่าจะเดือนอีกเดือนสิบวันแล้วครับเนี่ย
โอ้โหที่มันเขียวนี่แต่ยังเขียวอยู่เลยครับเนี่ย
เขียวอยู่ครับ
แล้วก็จะหว่านอีกเมื่อไหร่ครับครั้งสอง
ทั้งสองก็เดี๋ยว
โหเขียวจริงครับ
อีก อีกสี่เดือนข้างหน้าหวานครับ
โอ้ครับ
จะเอาแค่นั้นพอจะดูเรื่องประหยัดต้นทุนครับว่ามันประหยัดต้นทุนได้จริงไหม
อืมครับ
เพราะว่าตอนนี้คืออ้อยตอสารเหมือนได้กำไรละ
อืมครับ
กำไรแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวยังไงฝาก พี่น้องชาวเกษตรกรด้วยครับว่า
ถ้าครั้งศรีสัชนาลัยนะครับกับเอ่อของใบหยกหรือว่ากิ่งทองครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ